Ooh.
สวัสดีทุกคนกำลังทะเลาะอะไรกันอยู่
Badra, mama, mamami.
โอ้กำลังหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดงั้นเหรอ ทำไมไม่จัดแข่งหาผู้ที่แข็งแรงที่สุดไปเลยล่ะฉันมั่นใจว่าแมฟเวอริกช่วยนายได้แน่ๆเอาละฉันจะไปตามเขามา
<laughs>
เฮ้ยแมฟเวอริกกำลังทำอะไรอยู่
Amanao, Minama, Mama, Minama.
มันน่าประทับใจมากแมฟเวอริก
Menena, Anana, Amanomo.
แม็กซ์และไมค์กำลังจัดแข่งหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนายไปช่วยจัดการแข่งขันให้พวกเขาหน่อยก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บ
Huh. Palawu, Mama.
Ha. Mona, Mala.
Mama, mama.
สวัสดีเมีย landing ได้ดีมาก
Oh, Minamo.
Mama, mama, pata.
Ooh.
พร้อมจะจัดการแข่งขันไหม
Ha ha.
Huh.
ดีเลย
<laughs>
Oh.
Ah.
มีไอเดียสำหรับจัดการแข่งขันไหมแมฟเวอริก
Mama, Binama, Ilala. Huh.
โอ้ทุกคนมาช่วยกันจัดการแข่งขันด้วยเหรอ
Hmm.
ตื่นได้แล้วได้เวลาแข่งแล้ว
Babina, mama.
โอเคทุกคนนายต้องยกลูกบอลนี้ไปวางบนแท่นมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆคนที่ยกอันที่หนักที่สุดได้เป็นผู้ชนะเข้าใจไหม
Huh.
โอเคเริ่มเลย หมดเวลาแล้วทุกคน
Na ma ba ba.
ดูเหมือนไมค์จะยกอันที่หนักที่สุดได้นะ
Uh-huh.
Minaba.
โอเคทุกคน คราวนี้นายต้องขว้างถังให้พ้นสิ่งกีดขวาง แต่ละอันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
Mm-hmm.
Ha.
นายควรจะออกจากตรงนั้นนะแมฟเวริก
Mona, Mala, Rico.
แม็กซ์ นายขว้างถังที่หนักที่สุดได้ นายชนะในรอบนี้
Mama, binama, dilala.
นี่คือการวิ่งแข่ง
Ami, Otala.
คันที่วิ่งเข้าเส้นชัยก่อน พร้อมกับแบกถังถ่วงน้ำหนักจะชนะการแข่งขัน และจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Monster Town พร้อมลุยไหม 3 2 1 ไปเลย
Yoo-hoo.
ดูหนักกว่าที่คิดไว้ใช่ไหมฮะ เกิดอะไรขึ้นไหม ทรายดูด โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยที
Ha. Hmm. Oh.
Hey, what?
Hmm.
แมฟเวริกตัดสินให้เมียเป็น monster ที่แข็งแกร่งที่สุด
<laughs>
เธออุ้มไมค์เข้าเส้นชัยพร้อมกับถังถ่วงน้ำหนักของไมค์ด้วย
What?
ฮ่าฮ่า หลังจากนี้นายต้องกลับไปพักนะ
Mm-hmm.
Oh.
Ha.
Hey.
เยี่ยมเลย สนามฟุตบอล Monster Town ใกล้จะเสร็จแล้ว
Oh.
มีอะไรผิดปกติเหรอแม็กซ์ โอ้แย่แล้ว อุกาบาต พวกนายโชคดีนะที่มันไม่ตกใส่หัว มันทิ้งหลุมไว้บนพื้นใหญ่มากเลยใช่ไหม
Ambo bibi mili babo.
ไมโล มิชอย่าขับใกล้ขอบหลุม มันอาจจะ อันตราย เราควรเรียกแมฟเวริก เราต้องการความช่วยเหลือกู้ภัยไมโลและมิช
Makirahu.
สวัสดีแมฟเวริกกำลังเตรียมตัวดูฝนดาวตกคืนนี้เหรอ
Hey.
ดูเหมือนมันจะเริ่มแล้วนะ มีดาวหางตกลงมาที่สนามฟุตบอล
Huh? Oh.
Monster Town และไมโลกับมิชตกลงไปในปากปล่อง
Ha. Uh-huh. Oh. Oh.
เราต้องการรถคันใหญ่ที่สุดของมอนสเตอร์ทาวน์
Ah. Hey. Ah, malao. Hey. Ha ha. Banana, banana, banana,
ไม้ ดาวหางตกลงมาที่สนามฟุตบอลและเกมการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้น
Uh-huh.
นายมาช่วยหน่อยได้ไหม ทุกคนทุกคน ไม่ต้องโทษว่าใครผิดหรอก ไม้มาช่วยแล้วตอนนี้เอาพวกนายขึ้นมาก่อน โอเค ผลัก โอ้แย่ละดูเหมือนเราต้องใช้แผน B มีไอเดียอื่นๆอีกไหมแมฟเวริก
ฮะ
ไม้นายกลับไปหาแมฟเวริกได้ไหมเขาต้องการนาย
Oh. Malibu.
ทำได้ดีมากโอเคคราวนี้
Ah, malao.
ดึง นายช่วยได้นะแม็กซ์จับเชือกไว้แล้วช่วยไม้ดึง
Badibadra.
Mama.
ใช่แล้วเราต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไม่งั้นสนามก็จะไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้าย
Hey. Hey.
Oh. Yoo-hee. Hey. Whoa.
ขอโทษที่มาขัดความสนุกนะ แต่เราต้องการนายไปที่สนามฟุตบอล
Oh. Whoa.
มาหน่อยได้ไหม
Hey.
ไม่เป็นไรนะทุกคน ความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว
Hold on.
Panama.
Hey. Oh.
น่าสิ้นหวัง
Whoa. Oh.
เป็นความคิดที่ดีแมฟเวริก
Nama.
ผู้เล่นบางคนมาที่นี่แล้ว
Ah. Mama, pata.
ให้พวกเขามาช่วยกันเถอะ
Menema? Oh,
มันไม่ยุติธรรมนะ มาร์ตี้
Hey, hey, hey.
พวกเขาอาจจะคันเล็ก แต่พวกเขาก็แข็งแรงนะ นายช่วยเราเอาไมโลและมิชขึ้นมาจากหลุมได้ไหม
Aha.
เพื่อที่ไมค์จะได้เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันรอบสุดท้าย
Ha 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 ha.
พร้อมไหม 1 2 3 ดึง ได้ผลไหมแมฟเวริก
Mama.
เยี่ยม พวกเขาเคลื่อนตัวแล้วแต่ยังช้าอยู่
Oh. Oh.
ถ้าเราได้รับความช่วยเหลือเพิ่มอีกสักนิดล่ะ
Mama.
โอ้แมฟเวริกนั่นไม่ใช่ปัญหาเลย
Nama. Dara.
ถ้านายจะเป็นรถมอนสเตอร์ที่คันเล็กที่สุด
Hmm. Ha.
นี่คือการทำงานเป็นทีม
Hey.
มันดีขึ้น เกือบแล้ว ทำต่อไปทุกคน เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมเลยทุกคน
Oh.
มีอะไรเหรอไหม ใช่แล้ว ไหมยังมีงานที่ต้องทำอีก เยี่ยม สนามบอลพร้อมแล้ว
Hey.
เริ่มเกมรอบสุดท้ายกันเลย
Yoo-hoo.
ขอให้สนุกกับเกมการแข่งขันนะทุกคน แล้วเจอกันคราวหน้า